สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว ROV ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EAYLOEI GAMEMER นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาลง และข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรม ROV นะครับที่จะมีขึ้น ในส่วนของวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับการรับโค้ดนะครับที่ยังไม่หมดอายุนะครับ วิธีการรับโค้ดนะครับ เพื่อนๆสามารถนะครับที่จะกรอกโค้ดได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ โค้ดตัวที่หนึ่งนะครับ วิธีการเข้าไปกรอกโค้ดนะครับ ให้เพื่อนเข้าไปตรงที่คำว่าหน้ารวมกิจกรรมนะครับ กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆไปอันที่สามครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เขาให้กรอกรับโค้ดได้นะครับ มีซื้อคอนเนตโต้นะครับของ ROV นะครับเป็นต้องเป็นฝา ROV นะครับ เท่านั้นนะครับถึงจะกรอกได้นะครับสำหรับตัวนี้แต่สายฟรีอย่างเราต้องตัวนี้ครับ ไปที่วันแรกไอเทมโค้ดที่นี่นะครับ คลิกไปเลยครับ ขอบอกนะครับว่ากล่องที่ได้นะครับ จะเป็นกล่องแบบสุ่มนะครับ เพื่อนๆครับ กล่องแบบสุ่มนะครับอ่ะเรามาดูโค้ดที่หนึ่งกันนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ โค้ดที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆกรอกตามผมเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีนะครับ C นะครับ J A C Z B Z W สี่ ห้า D สี่ ห้า D ห้า X อันนี้โค้ดแรกนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็กดยืนยันครับผมโค้ดที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับ ต่อไปไปดูโค้ดที่สองกันครับ โค้ดที่สองครับ C G T C G T F Z B Z สังเกตง่ายๆครับ มันจะมี Z B Z นะครับ K N R หก เจ็ด โค้ดที่สองนะครับ อ่า มันบอกโค้ดไม่ถูกต้อง เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ C G T F C G T F Z B Z อ๋อ ผมลืม B ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ B นะครับ ยืนยันแลกโค้ดสำเร็จนะครับ โค้ดต่อไปครับ โค้ดที่สาม C I V B Z B Z ห้า D ห้า D เก้า เก้า เจ็ด T ทันไหมครับ ยืนยัน นะครับ โค้ดต่อไปครับ โค้ดที่สี่ C J D C J D O C J D O Z B Z Z B Z M เจ็ด C G W J ยืนยันครับ ต่อไปครับ โค้ดที่ห้า C J E G Z B Z U T X สาม U หก อ่า โค้ดต่อไปนะครับ C J E H Z B Z D A J D J K อ่าต่อไปครับ C J E I Z B Z J E H W X ห้า F D ไปครับ โค้ดสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆ C G จริงๆตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ใช้ได้หมดนะครับ แต่ผมพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่ให้ดูแบบชัดเจนเฉยๆนะครับ C G T L Z B Z X G ห้า U G T อ่า ไปครับ โอเคครับ ครบหมดทุกโค้ดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูกันครับว่ามันได้กล่องอะไรกันบ้างนะครับ หลังจากที่เรากรอกโค้ดกันไปครบแล้วนะครับ โค้ดเมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ มันจะเข้าไปอยู่ในกล่องจดหมาย หลังจากที่เรากรอกเสร็จนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ไปรับกันที่ นะครับ จดหมายนะครับ โดยที่ตรงที่ระบบอ่าเรามาดูกันครับว่าเรา ได้อะไรบ้าง รับทั้งหมดแล้วกันครับ อันนี้คือของทั้งหมดนะครับที่เราจะได้ นะครับ อันนี้คือของทั้งหมดนะครับ ในส่วนของ กล่องนะครับ ก็จะมีกล่องตำนานวูคองนะครับ กล่องเรื่องราวชาว เอสบัสโซนะครับ อันนี้เลือกรับ skin ถาวรนะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สองครับ ลุ้นรับนะครับฮีโร่ถาวรนะครับ นาคอสนะครับ skin ถาวรดอมินิกนะครับ หลายอย่างกล่องที่สาม นะครับ skin ถาวรครับ กล่องที่สี่ลุ้นรับนะครับ ขอบอกเพื่อนนะครับว่าลุ้นรับนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ได้เลยนะครับ ลุ้นนะครับ กล่องการเดินทางครับ ลุ้นรับนะครับฮีโร่ถาวรนะครับ ลุ้นรับนะครับ ลุ้นรับนะครับ โอเคครับ อันนี้คือของรางวัลที่ได้นะครับอ้าว ทีนี้เดี๋ยวเราไปเปิดดูครับ แต่ละกล่องจะได้อะไร จะมีเกลือไหมครับ หรือจะได้ของดีกับเขาบ้างนะครับเอาเรามาดูครับ เรามาเปิดกล่องแรกครับ กล่องการเดินทางนะครับ ว่าจะได้อะไรนะครับ โอ้โห เกลือหรือเปล่าครับ เพื่อนๆอ๋อได้ชิ้นส่วนนะครับ ต่อไปครับ ถ้าใครได้อะไรคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ถ้าใครได้ฮีโร่หรือได้อะไร โอ้ผมได้กล่องครับ อันที่สองผมก็ได้กล่อง อันที่สามครับ ที่สามผมได้อะไรครับ อ๋อลุ้นครับ ลุ้นลุ้นลุ้น อันที่สามโอ้ผมได้ชิ้นส่วน skin อีกละ โคตรเกลือเลยครับชีวิต โอ้มีแต่ชิ้นส่วน skin ครับ ผมไม่อันนี้เป็นฮีโร่ถาวรมีหน้ากับตีมี่ หรือว่าจะได้ชิ้นส่วน rune โอ้ จี เอ็ม โคตรเกลือเลยครับ แจกผมมีแต่เกลือทั้งนั้นครับ โอ้โห เกลือผมออกเยอะมากเลยครับ ผมไม่ต้องกินอะไร โอ้โห นี่ยังไม่ทันอะไรเกลือออกแล้วครับ โอเคครับกล่องสุดท้ายครับ มาดูกันครับว่าผมจะได้ไหม โอ้ได้เพชร โอเคครับผม เพื่อนๆเปิดได้นะครับ ตัวอะไรบ้างนะครับ หรือได้อะไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบายครับผม